ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับ พบพ้อกันยามแลงๆครับผม หลังจากที่ ฝนตกมาเมื่อคืนครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม ฝนตกมาเมื่อคืนครับพ่อได้ ได้เล่มอยู่ครับผมพ่อได้เล่มอยู่ พ่อได้ไถให้ไถหน้าให้ ข้าเจ้าเพื่อนนะครับผม ก็ตามตอนนี้ก็ยังตามงานลูกค้าอยู่ครับผม ตอนนี้กลายเป็นงานอังครับผม เพราะว่าหน้างานเขาค้างไว้หลายครับผม ค้างไว้หลายเจ้ากะเพราะว่าเนื่องจากมันไถบ่เขาครับ พอฝนตกมากอะ งานไล่ดากครับผม กลับมาเขาเรื่องครับผม นี่ครับหน้างานครับผม ตัวนี้ก็เป็นหน้างานดินทรายครับผม แปลง นั่นกับแปลงนี่แล้วก็แปลงนั่นครับดินทราย แต่ว่าแปลงที่รถซาเล้งจอดนี่สิเป็น ดินดากผสมดินทรายครับ ติดติดติดถนนก็จะเป็นดินดากนะครับผมแต่ว่าก็พอไถได้อยู่ คือสิบ่แล้วนะครับมื้อนี้ อยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ที่เราครับผมตัวดีที่ครับผม ครับตอนนี้น้องก็เป็นผู้ไถอยู่นะครับนี่ครับวิธีไถนะครับผม เขาเปิดไปรอบแรกย่ำกลับมาเขาก็เรียนโกมาหล่องเก่านะครับเบียนมี่ เป็นวิธีไถที่ถูกต้องนะครับผมนี่ครับมาเบิ่ง วิธีไถที่ถูกต้องนะครับผม วิธีการไถ ที่ถูกต้องนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไถแบบกบกลางนะครับผมกบกลาง เขาก็จะแบ่งเป็นสองห้องนะครับผมหนึ่งแล้วก็สองนะครับเขาก็จะไปแหะขางหัวแท้ แหะขางรอบคันแท้หน้านะครับวนไปวนไปวนไปนะครับผม แล้วก็ที่มาแบ่งออกกินไปสองฝั่งนะครับผมนี่ครับวิธีไถ นี่นะครับมันก็สิได้หน้างานที่สวยงามนะครับผม นี่ครับหน้างานออกมาสวยงามแน่นอนนะครับเบิ้งครับ นี่ครับเป็นวิธีไถที่ถูกต้องแล้วก็มืออาชีพนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ก็สามารถเอาไปเฮ็ดตามหรือว่าท่านไหนที่ฮู้แล้วก็ ถือว่า เขามาแล้วก็ให้กำลังใจกันได้นะครับผมนี่ครับเป็นวิธีไถที่ถูกต้องนะครับผม การเปิดหน้างานที่ถูกต้องนะครับ เฮาให้เฮาแนมเบิ่งหน้างานนะครับเนื้องาน หน้างานประมาณนี้นะครับผมเฮาก็สามารถ แบ่งออกเป็นสองห้องนะครับบ่ว่าสิเป็นแบบ กบเข่าขางหัวแท้หรือว่าสิเป็นเบิกออก เบิกออกเฮาก็สิแบ่ง แบ่งแบ่งสองฝั่งซ้ายขวาแล้วก็ยิมาจบที่ตรงกลาง หรือว่าจะเป็นกบที่ตรงกลางแล้วก็จะไปกบเข้าด้านข้างมันก็จะเป็น ห้องสองห้องนะครับซ้ายขวานะครับแล้วแต่วิธีการเฮ็ดนะครับแล้วแต่กลยุทธ์ในการไถของแต่ละคนนะครับผม แล้วแต่กลยุทธ์แต่ละคนบ่คือกันนะครับผม ประมาณนี้แหละครับผมนี่ครับวิธีไถที่ถูกต้องนะครับผมก็สามารถ นำไปเฮ็ดหรือว่านำไปสานต่อวิธีได้นะครับผม นี่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับท่านใดที่ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังนะครับผม สำหรับมือใหม่ก็สามารถเก็บไปใส่ได้นะครับผมนี่ครับ แล่นกบไปกบมามันก็สิสวยงามนะครับผมบ่เป็นคู่บ่เป็น ร่องใหญ่จนเกินไปนะครับก็สิเบิ่งสวยงามนะครับพอดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้แหละครับ ส่วนการปรับตั้งผานไถก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับผมเพราะว่ามันบ่สามารถปรับตั้งไว้ได้ตลอดนะครับผม แต่ละหน้างานหรือว่า แต่ละพื้นที่แต่ละเจ้ามันก็บ่คือกันนะครับผมปรับยากปรับง่ายดินแข็ง ดินอ่อนดินแข็งก็บ่คือกันนะครับผม แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็บ่คือกัน ตอนนี้ก็สิไถง่ายแน่นะครับเพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับผม เฟืองก็บ่ได้จุดนะครับเพราะว่ามันตัวนี้เป็นหน้าที่ว่าเพิ่นลอกนะครับ เพิ่นลอกแล้วมันนี้เฟืองมันก็บ่ค่อยมีนะครับ ครับงัวควายกินไปแน่ก็หายไปเบิดแล้วครับ สิประมาณนี้ครับหน้างาน โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอามาฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเปิดหน้างานหรือว่าการไถแบบมืออาชีพเฮ็ดแบบไหนบ่ให้มันเป็นคู่นะครับการกบรองกลางเปิดหน้างานหน้าแรกนะครับผม กลับมาทวนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบวิธีนะครับแบบ กบกลางแล้วก็ ไปกบด้านข้างก็สิเป็นห้องซ้ายขวานะครับสองฝั่งนะครับผมสำหรับหน้างานตัวนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่หน้างานประมาณนี้นะครับผมแบ่งออกประมาณนี้นะครับผมเพื่อจะรวดเร็วในการเฮ็ดงานนะครับผมการนำไปใส่ได้นะครับผมโอเคครับผมพอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้กับพ่อสำนีนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ